โซเชียลหรืออยากได้เงินพ่อแม่อะไรเงี้ยมันเหมือนไปข่าวตอนนี้คือเด็ก เด็กแบบไม่ใช่แค่ภาวะติดเกมมันไม่ใช่แค่เด็กติดเกมนะมันคือเด็กขโมยบัตรเครดิต
อืม
พ่อไปซื้อเกมออนไลน์เป็นเรื่องปกติ มาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออาชญากรนะทั้งที่อายุ11 12เงี้ยแล้วมันเกิดแบบใกล้ตัวเงี้ยที่มาปรึกษากันอะนี่เรื่องจริงนะครูพูดเลยว่าขนลุกเด็กสมัยนี้ไวเหลือเกิน ใช่มันก็อาชญากรอ่ะใช่ปะล่ะมันก็คือลูกเป็นขโมยอ่ะในบ้านอ่ะ
แล้วเหตุมันเหตุจากอะไร
ถูกไหม ก็คือแบบว่าเล่นเกมมากเกินไปพ่อแม่ไม่มีเวลาสอน แล้วก็พ่อแม่ตามใจอันเนี้ยหนักสุด อ่ะได้ลูกอ่ะโอเคลูกไม่เป็นไรลูกเด็กก็จะก้าวร้าวพูดอะไรก็ไม่ฟังแล้วอะ คือแบบสายสัมพันธ์มันหายอ่ะอืมใช่ นั่นแหละ
อืม
เออส่วนใหญ่หลักๆคือตามใจ แล้วก็เขาทำอะไรเขารู้สึกว่ามันก็ไม่ผิดอ่ะ ก็พ่อแม่ให้ไงก็พ่อแม่ให้ขนาดเนี้ยพ่อแม่ก็ต้องเกิดมาเลี้ยงเขาอะ
อืม
ไม่สำนึกรู้คุณอะคือแบบก็ต้องเกิดมาเลี้ยงเขาว่าเขาก็ต้องได้เงินก้อนนี้ปะทำไมพ่อไม่ให้อะพ่อไม่เข้าใจอะ ประมาณเนี้ยก็ขโมยแล้วกัน
อืม
แล้วก็ไปแฮ็กข้อมูลอะไรก็เก่งแล้วเด็กสมัยเนี้ยแล้วก็พูดถึงแบบวันนี้จะแฮ็กอะไรแฮ็กใครพูดกับเพื่อนเป็นเรื่องปกตินะ เออจนพ่อมารู้ว่าเออไอ้บัตรเครดิตเขาถูกแฮ็กอันนี้อาชญากรในบ้านนะอายุ11
อืม
อันนี้เรื่องจริงนะ ที่แม่มาปรึกษาแล้วก็แบบเออแม่ผิดเองอะสุดท้ายแม่เสียใจว่าแม่ตามใจลูกมากเกินไปแม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ย